เอาว่านะโมพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พระมา จาโลกา ทิปติ สัมปติ กาตัญชลี อันทิวาลา อายาจาทา สันติอาสานา จติกา ติเตตุ ธัมมังอนุกัมปิมังประชัง ท้าวสหัง บดีพรหม เป็นบ่อลงในพรหมา ทรงฤทธิสักดา ว่าเทวา ทั้งหมู่พรหม น้อมมา นมัสการประดิษฐานณที่ทรง ควรแล้วจึงบังคมชุติมา พระสัมมา ขอพรอันประเสริฐ ว่าเลิศมโหฬาร ปวงศาสตร์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี งบไม้ ด้วยกันจุลี ไทยวจีช่วยใหญ่ฉลาด ขอ องค์พระจอมตรัส คืนสู่ธรรมา อันลูกดี โปรดปวงประชา นี้ จะ ได้มีสติปัญญา นิมนต์เธอท่านเจ้าค่ะ ผู้มีปรีชาอันล้ำเลิศโปรดแสดงพระสัทธรรมเทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิดนิมนต์เถิดเจ้าค่ะ ลงเสียแล้วนะ หากพวกเรายังโง่เง่าเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนสองสองพันปีที่พ่อจุด คงไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรายังถือศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นจะเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ท่านตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอนพระนิพพานภาวนา ว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญู อายา โน ธัมโม โล กุตโล วโร สังโฆ มะคา ปะลา พุทธา เอ เอ ตังรัตนาตยัง เอ ตัสสะ ภะ เว นะ สัพพะ ทุกขา อุปัทวา อันตรายา ชนะสันตุ สัพพะโส ติ ภา วันตุ เต
อากาศ
สาธุ พุทธสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ได้จริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมสุธรรมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรมสาธุสังฆสุปฏิปติสาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์อโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงอโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริงอโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆัญจาสรณังคตา ข้าพเจ้าถึงแล้ว พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงอุปาสิกตังเทเส ภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา ข้าพเจ้าขอแสดงตนว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษมพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุดเอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งข้าพเจ้าพึ่งพ้นจากทุกข์ทั้งปวงยะถาพลังเจริญยหังสัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้าจากประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมควรแก่กำลังทุกขานิสรณเสวะภาคีนิสังอนาคเต ข้าพเจ้า พึงมีส่วนแห่งพระนิพพานอันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทิน
เอา พร้อมแล้วเตรียมตัว ถวายจตุปัจจัยพระพุทธานเด้อ วานุพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังภันเต จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิฆาหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ในโลกนี้
เพื่อประโยชน์ในโลกนี้
ประโยชน์ในโลกหน้า
ประโยชน์ในโลกหน้า
และประโยชน์อย่างยิ่ง
และประโยชน์อย่างยิ่ง
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประกา
ขอความสุขทั้งสามประการ
ร จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
พร้อมทั้งบุรพชน
พร้อมทั้งบุรพชน
บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวารักษ์
เทวาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีความสุขอยู่แล้ว
ถ้าท่านมีความสุขอยู่แล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
ตลอดไป
ตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนเทอญ